เอาแล้วครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ผม KN007 77 เช่นเคยนะผมก็ วันนี้อยู่เกม ROV นะครับผมก็จะมาแจกรหัสเหมือนเดิมนะครับผมก็ นี่เป็นรหัสใหม่นะครับผมเป็น รหัสที่ค่อนข้างโหดนิดนึงนะครับผมก็ มาดูแรงกันเลย นี่นะครับผม อยู่ที่แรง Con 10 ดาวนะครับผม ก็เป็นรหัสของผมเองนะครับผมก็ใช้เวลาปั้นค่อนข้างนานนะผมก็จะแจกให้ท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับผม ใครที่เข้ามาก่อนได้ก่อนใครที่เข้ามาหลังก็จะไม่ได้นะผมก็ ใครที่เข้ามาหลังก็กดติดตามไว้และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ของผมและผมจะแจกรหัสอีก เหมือนเดิมนะครับผมแต่ ต้องรอนะครับผมคือผมก็ค่อนข้างใช้เวลาปั้นค่อนข้างนานนะครับผมแต่ละรหัสนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ก็เป็นรหัสของผมจริงๆนะครับรหัสเนี่ย นี่เลยนะครับผมแรง Con 10 ดาวนะ ก็ใครที่อยากได้ก็เหมือนเดิมนะผมก็ กดไลค์คลิปนี้ให้ผมด้วยและกดแชร์คลิปนี้ให้ผมด้วย ใครที่ยังไม่กดติดตามกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม ใครที่ยังไม่กดกระดิ่ง กดกระดิ่งไว้นะครับผม เมื่อผมลงคลิปแจกรหัสนะครับผม จะได้เข้ามาเป็นคนแรกนะครับผม ย้ำอีกครั้งนะครับผมจะได้เข้ามาเป็นคนแรก และจะได้ไม่ต้องมาโวยวายนะครับผมว่า ผมแจกอย่างนู้นอย่างนี้นะครับผมทำไมไม่ได้สักทีอะไรแบบนี้นะครับผม คือ ใครที่เขามาก่อน ลองไปถามเขาดูนะครับผม เขาได้รหัสจากผมนะครับผม ส่วนคุณมาหลังคุณไม่ได้ก็ ไม่แปลกนะครับผม ก็เพราะว่าคุณมาช้านะครับผมก็ประมาณนี้เลย ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย